สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายก กับที่ดินสวยเป็นบ้านสวน ผลไม้ผสม ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทนะครับ วันนี้วันที่เรามาถ่ายคลิปวิดีโอฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับทำให้พื้นที่ชุ่มชื่นไปด้วยน้ำฝนนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับท่านเจ้าของบ้านสวนนะครับ ให้ท่านได้มาอธิบายเกี่ยวกับบ้านสวนของท่านนะครับ ก่อนที่จะไปพบกับท่านมาฟังคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าในบ้านสวนแปลงนี้มีอะไรบ้างนะครับ เนื้อที่ทำเอกสาร 2 ไร่ 76 ตารางวา ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทเส้นนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณ 45 เมตร ส่วนด้านหลังกว้างประมาณ 52 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวประมาณ 80 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านหน้าจะแคบกว่าด้านหลังนิดนึงนะครับ ในพื้นที่ก็จะมีบ้านหนึ่งหลัง 2 ห้องนอน 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำติดแอร์ไว้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีสำนักงาน 1 หลัง เป็นห้องประชุม 3 หลัง ติดแอร์ไว้ 2 ตัว มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนบ้าน 1 หลังนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว หลังขนาดใหญ่นะครับ ส่วนในพื้นที่บริเวณที่เป็นสวนผลไม้นะครับ ก็จะมีมะยงชิด กระท้อน มะไฟ มังคุด ขนุน มะพร้าว มะม่วง และผลไม้อื่นอีกหลายชนิดนะครับ แล้วก็จะมีไม้ที่เป็นไม้ผลัดใบนะครับ ที่กินใบกินยอดนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่ในระดับน้ำทะเล 19 เมตร จากแปลงที่ดินไปถึงอำเภอบ้านนาก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ โรงพยาบาลบ้านนาก็ประมาณ 6.8 กิโลนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณ 82 กิโลนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับท่านเจ้าของบ้านสวนกันนะครับ ให้ท่านได้มาแนะนำเกี่ยวกับ ผลไม้ต่างๆ ที่อยู่ในสวนของท่านนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เชิญพบกับท่านเจ้าของบ้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อยากให้พี่อธิบายเกี่ยวกับบ้านสวนนะครับ เกี่ยวกับผลไม้ต่างๆ ที่อยู่ในบ้านว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
เนื้อที่ทั้งหมด2 ไร่ 76 ตารางวา
ส่วนเอกสารเป็นอะไรครับ
เป็นโฉนดฮะ
เป็นโฉนดคุดแดงนส4 จเนาะ
ผู้แดง ครับผม
ครับ เรามา ยืนอยู่ตรง ด้านหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ตรงถนน ลาดยางนะครับ
เป็น
หลักเขตแดนด้านหน้า ฝั่งทางนี้อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ตรงโคนต้นมะม่วงฮะซึ่งเราสอบเขตไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เราเดินไปดูกันนะครับ จากที่ดินของเราไปอำเภอบ้านนาประมาณกี่กิโลนะครับ
ประมาณ5 กิโล
ประมาณ5กิโลอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ การเดินทางมาก็สะดวกสบายนะครับ อ๋อ คือตรงนี้คือหลักเขตแดนนะครับ
ซึ่งเราสอบไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
หลัก สอบเขตเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับสอบเขตการชัด
มีเสาปูนนะครับ หลักแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนด้านโน้น
ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ติดถนนลาดยางชนบท ความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ 45 เมตรนะครับ
ครับผม
ส่วนด้านหลัง ความยาวจะยาวกว่าด้านหน้านะครับ ประมาณ 52 เมตร ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดิน ความยาวประมาณ 80 เมตรนะครับ เราจะเดินไป ด้านหน้าฝั่งทางขวาไปดูหลักเขตแดนนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวานะครับ สวนของเรามีผลไม้อะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็เป็นไม้ผลยกตัวอย่างเช่นมะยงชิด
มะยงชิดนะครับ
มะไฟกระท้อน
มะไฟกระท้อน
มังคุด
มังคุดนะครับ
นอกเหนือจากนั้นก็เป็นไม้พวกไม้ตัดใบ
อ๋อไม้ตัดใบ
พวกแต้วชะมวง
ครับ
เสม็ด
ตรงนี้คือหลักเขตแดนนะครับ
ผักกูด ดักเขตแดน
หลักเขตแดนจากตรงนี้นะครับ มะยงชิดนี่ประมาณกี่ต้นนะครับ
มะยงชิดอยู่ประมาณ25 ต้น
มะยงชิดประมาณ25ต้นนะครับ กระท้อน
กระท้อน5 ต้น
5ต้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีมังคุด
มังคุดมี3 ต้นฮะปลูกไว้ทาน
3 ต้นนะครับ
แต่ทุกอย่างให้ผลหมดแล้ว
ครับ ม
ให้ผลผลิตหมดแล้ว
ีมะไฟด้วยใช่ไหมครับ ผมที่เห็น
ครับมะไฟมีอยู่3 ต้นซึ่ง
มะไฟมี3ต้นนะครับ
ให้ผลเช่นเดียวกัน
ให้ผลผลิตทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้เป็นตัวอาคาร
เป็นอาคารเป็นสำนักงานนะครับ
เป็นอาคาร เป็นสำนักงาน
เป็นสำนักงาน
ที่ประชุมสัมมนาเงี้ยได้
เป็นที่ประชุมสัมมนา
เป็นออฟฟิศมีออฟฟิศเล็กๆอยู่ 3 ห้องแต่ละห้อง
เป็นออฟฟิศนะครับ
ติดแอร์ไว้เรียบร้อย
ครับ มีทั้งหมด3ห้องนะครับ ติดแอร์เรียบร้อยมีแอร์2ตัวใช่ไหมครับ
ครับ
เท่าที่เห็น
ครับผม
ครับ มีห้องน้ำไหมครับ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังแยกต่างหาก
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังแยกต่างหากนะครับ
แยกชายหญิงต่างหากครับ
อาคารหลังนี้เป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ เท่าที่ดูก็ขนาดใหญ่
ครับ
มีเสาทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
อืม
ประมาณ 20 ต้นเนาะ
ได้ครับประมาณ20ต้น
น้ำที่ทำการเกษตรใช้น้ำอะไรครับ
เรามีบ่อบาดาลอยู่กลางพื้นที่กลางสวนส่วนน้ำใช้ในอาคารเราก็ใช้น้ำประปาหมู่บ้าน
ครับ
อ่า
น้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นไม้ก็จะเป็นน้ำบาดาลที่เจาะไว้
ครับ
1บ่อในพื้นที่ของสวนนะครับ
ครับ
ส่วนน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคก็จะเป็น
น้ำประปา
น้ำประปา ประปานี่เป็นประปาของ
ประปาของหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านนะครับ ไฟฟ้าก็
อ่า
ครบเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
บริเวณพื้นที่สวนระบบน้ำ ได้วางไว้เรียบร้อยหรือยังครับ
เป็นระบบสปริงเกอร์
เป็นระบบสปริงเกอร์วางไว้ทั้งหมดใน
อ่า
ที่สวนแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือพื้นที่ของสวนนะครับ วันนี้ มีฝนตกลงมานะครับ เราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปในสวนให้ท่านได้เห็นทั้งหมดในพื้นที่ได้นะครับ เราก็จะถ่ายบริเวณรอบๆให้ได้เห็นกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
บ้านนี้มีทั้งหมดกี่ห้อง
เป็นบ้านชั้นเดียวมีอยู่สองห้อง
เป็นบ้านชั้นเดียวมี 2ห้อง
สองห้องแล้วก็ตรงกลางเป็นห้องโถง ห้องครัวแยกห้องน้ำแยกแล้วก็ที่จอดรถต่างหาก
ที่จอดรถต่างหากนะครับ
อ่า
มีบ้าน1หลัง2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องน้ำแยกนะครับ
ครับ
ติดแอร์กี่ตัวครับ
ติดแอร์สองตัวฮะ
ติดแอร์ไว้2ตัวนะครับ นี่คือตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านหลังขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่บริเวณสวนนะครับ จะเขียวงามขจีไปเลยนะครับ ฝนตกลงมาด้วย อันนี้บริเวณ
หลังบ้าน
หลังบ้านนะครับ เป็นพื้นที่กว้างใหญ่เลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายอยู่ไม่ไกลอำเภอบ้านนาเพียง5กิโลนะครับโรงพยาบาลบ้านนาก็ประมาณ 6.8 กิโล ถ้าหากเราเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณ 80 กิโลนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ เราจะเดินเข้าไปในแปลง สวนผลไม้ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินออกมาตอนนี้ฝนตกนะครับ เดินไปดู ต้นไม้กันนะครับ อันนี้เป็นต้นมะยงชิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มะยงชิดก็ให้ผลผลิตแล้ว
ที่เห็นตรงหน้านี่คือเป็นมะยงชิด
นะครับ
ด้านซ้ายมือก็เป็นขนุน
ด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นขนุนนะครับ
ขนุน
เราเดินไปดูระบบน้ำกันนะครับ กระท้อนต้นใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายครับ
กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายมีทั้งหมด4ต้นใช่ไหมครับ
แค่4ต้นด้วยกัน
4 ต้นนะครับ
ลูกใหญ่
ครับบ่อน้ำบาดาลอยู่ตรงไหนครับ
ครับบ่อน้ำบาดาลอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ฮะทางซ้ายมือ
อ๋อนี่คือบ่อน้ำบาดาลนะครับ
ครับข้างหน้า
นี่บ่อน้ำบาดาลนะครับ
ตั้ง
ก็มีมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ น้ำตรงนี้มีตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ
มีนะมีใช้ทั้งปี
มีใช้ทั้งปี
ใช้ทั้งปี
นะครับ อันนี้คือต้น
ไม้ชะมวงครับ
ไม้ชะมวง อันนี้คือไม้กินใบใช่ไหมครับ
เป็น ไม้ ตัดใบขาย
ตัดใบขายนะครับ
ช่วงหน้าฝนก็มีแม่ค้าจากตลาดมารับ
มีแม่ค้าจากตลาดมารับถึงสวนเลยนะครับ
ตำยางรัดขายตอนนี้อยู่ที่4
ครับ
ถึง 5 บาท
อ๋อ กิโลกรัม
ให้มีนี่พวกมะตูมแขก ขวามือแล้วนี่มะตูมแขก
ครับ อันตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่คือมะตูมแขกเป็นไม้ตัดใบเหมือนกัน
อ๋อนี่คือมะตูมแขก ไม้ตัดใบนะครับ แนวเขตแดนด้านหลังอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นบ้านสวนอีก แห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร อยู่อำเภอบ้านนา ครับ
เนี่ยด้านหลัง
ตรงนี้คือหลักเขตแดนด้านหลังนะครับ สอบเขตจากกรมที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะยาวตรงไปนู่นเลยนะครับ
ด้านก็ยาวตรงโน่นเลยไปเจอหลักได้เลยหลักจับ
ไปเราเดินไปดู อีกหลักหนึ่งนะครับ ตำแหน่งพิกัดที่ดิน บ้านสวนนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 19 เมตรนะครับ แปลงนี้น้ำไม่เคยท่วม ท่านสบายใจได้นะครับ มีผลไม้มากมายนะครับ เก็บกินได้แล้วนะครับ ให้ผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินมาด้านหลังนะครับ เพื่อจะดูหลักเขตแดน เมื่อกี้เราดู ด้านหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังฝั่งทางซ้ายนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดู หลักเขตแดนด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หลักเขตแดนนะครับ หลักเขตแดนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังท้ายแปลงนะครับ
มีทั้งหมด4หลักด้วยกัน
มีทั้งหมด4หลักนะครับ4หมุดนะครับ นี่เป็นแนวเขตแดนตรงไปนะครับ ด้านหลังก็จะ มีต้นกล้วยอยู่นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ต้นกระท้อนก็ใหญ่นะครับ ไปเราเดินกลับด้านหน้ากันเลยครับ ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะครับ ส่วนราคายกแปลงของบ้านสวนราคาเท่าไหร่นะครับ
4,800,000 บาท
4,800,000 บาท รวมทุกอย่างค่าโอนอยู่ในนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ค่าโอนค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรทุกอยู่กับเจ้าของที่ทั้งหมดอะ
อ๋อทุกอย่างนะครับค่าโอนค่าภาษีต่างๆ
ครับ อ่า
นะครับ อยู่กับเจ้าของบ้านเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ
ครับถูกต้อง
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ อันนี้คือ
มะกรูดฮะ
มะกรูดนะครับ มะกรูดก็หลายต้นนะครับ
ใช้ในครัว
ครับมีฝรั่งด้วยนะครับ ฝรั่งก็มีนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่นะครับ มี2ห้องนอน1ห้องโถงขนาดใหญ่1ห้องครัวและ1ห้องน้ำแยกอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็มีสำนักงานอีก1หลังขนาดใหญ่นะครับ มีเสาทั้งหมด20ต้น มี3ห้อง สัมมนาห้องประชุมนะครับ ติดแอร์ไว้2ตัว มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ ราคาของเจ้าของบ้านที่ท่านบอกเมื่อกี้นะครับ ราคา 4,800,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายต่างๆ อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ค่าภาษีค่าโอนนะครับ ท่านเก็บกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านสวนท่านมากๆนะครับ ที่มาให้รายละเอียดกับ พวกเราได้ฟังเกี่ยวกับบ้านสวนของท่านนะครับ เป็นบ้านสวนที่น่าอยู่มากนะครับ ท่านที่สนใจบ้านสวนแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ